คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้บำนาญจากประกันสังคม สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี สำหรับคลิปนี้มากันแบบสั้นๆนะครับ พูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญจากประกันสังคม คือกฎหมายณวันที่ผมบันทึกคลิปเนี่ยนะครับ ใครที่ส่งไม่ถึง 180 เดือน จะได้รับ เงินชราภาพเป็นบำเหน็จนะครับ แต่ส่ง 180 เดือนขึ้นไป จะได้เป็นบำนาญ แต่คุณสมบัติครับไม่ได้มีเพียงแค่ส่ง 180 เดือนขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับทั้งหมด 5 ข้อเลยนะครับ อย่างแรกครับคือต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 มาก่อน นั่นหมายความว่าถ้าตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 เลยนะครับ ถ้าไม่มีข้อนี้เลย แน่นอนครับไม่มีสิทธิ์ นะครับ ข้อ 2 นะครับ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ข้อ 2 อาจจะดูแย้งกับข้อ 1 นะครับ คือหมายความว่าเคยเป็นข้อ 1 ครับ แต่ว่าณวันที่จะใช้สิทธินั้นต้องไม่เป็นครับ ถ้ายังเป็นอยู่เนี่ย คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญ นะครับ หรือแม้แต่บำเหน็จเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และก็ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ด้วย ส่วนจะเป็นมาตรา 40 อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ ขอเพียงแต่ว่าไม่เป็น 2 อย่างนี้ ก็จะมีคุณสมบัติในข้อนี้แล้วนะครับ ข้อต่อมาครับ ส่งเงินสมทบส่วนชราภาพไม่น้อยกว่า 180 เดือนครับ ถ้าคุณมีครบทุกข้อแต่ส่งไม่ถึง 180 เดือน ก็จะได้เป็นบำเหน็จไปนะครับ ดังนั้นคนที่จะได้บำนาญเนี่ย ขั้นต่ำครับ 180 เดือนขึ้นไป ข้อ 4 นะครับ อายุไม่น้อยกว่า 55 ปีบริบูรณ์ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วไม่เป็นมาตรา 39 แล้ว แต่อายุยังไม่ถึง 55 เนี่ย ก็ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพครับ และข้อสุดท้ายครับคือ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ คือยังต้องมีชีวิตอยู่ ถ้าเสียชีวิตไปแล้ว คนที่อยู่ข้างหลังที่เรียกว่าทายาทนั้น จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีชราภาพเป็นบำนาญ เขาจะได้รับเป็นบำเหน็จเท่านั้นนะครับ ดังนั้นสรุป ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับบำนาญก็ต้องมีครบทั้ง 5 ข้อนี้นะครับ เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 มานะครับ แล้วก็ต้องไม่เป็นแล้วณวันที่จะใช้สิทธิ์นะครับ ส่งเงินสมทบส่วนชราภาพไม่น้อยกว่า 180 เดือน อายุไม่น้อยกว่า 55 ปีบริบูรณ์ และยังมีชีวิตอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts สามารถกดติดตามได้ที่สัญลักษณ์ของช่อง แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ